สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อายุแม่พิงกี้ หลายคนเห็นใจ อายุเยอะมาก เปิดอายุจริง แม่พิงกี้สาวิกา หลายคนเห็นใจ อายุเยอะมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้สืบเนื่องจากกรณีศาลอาญา ได้มีการยกคำร้อง ปล่อยตัวชั่วคราว นักแสดงสาวชื่อดัง นางสาวสาวิกาชัยเดชหรือพิงกี้ และนางสริญญาชัยเดชมารดา ร่วมในคดีมูลค่าความเสียหายกว่า สองจุดห้า พันล้านบาท และผู้เสียหายเกือบ หนึ่งหมื่น ราย ส่งผลให้ต้องคุมตัวพิงกี้และแม่ ส่งทัณฑสถานหญิงกลางทันที ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม นายอายุธ สินทบพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม ได้รับรายงานว่าช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเศษ ทางทัณฑสถานหญิงกลาง ได้รับตัวนักแสดงสาวพิงกี้สาวิกาและคุณแม่เรียบร้อยแล้ว โดยมีนางสาวโสรยา ฤทธิ์อาราม ผอ.ทัณฑสถานหญิงกลาง เป็นผู้รับตัว โดยได้ทำการตรวจ เอ ที เค ทั้งคู่ เพื่อหาโควิด เบื้องต้นผลเป็นลบ และสุขภาพแข็งแรงดี จากนั้นทัณฑสถานหญิงกลาง ได้นำทั้งคู่ไปกักตัวในแดนแรกรับ เป็นเวลา ห้า วัน ซึ่งต่อจากนี้จะต้องตรวจ เอ ที เค ทุกๆ สาม วัน หากไม่พบโควิดแล้ว จึงจะมีการนำทั้งคู่ไปควบคุมตัวร่วมกับผู้อื่นทั่วไป โดยมีการทำกิจกรรมร่วมตามปกติ ส่วนหลังจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเยี่ยมจากทางทนายความและญาติพี่น้อง ทั้งนี้ในเรื่องของจิตใจจากที่เมื่อวานได้รับรายงานจากผอ.ทัณฑสถานหญิงกลาง ยังไม่พบว่าพิงกี้และแม่มีความเครียดแต่อย่างใด และสามารถพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เป็นปกติ ด้านนางสาวโสรยาฤทธิ์อลาม ผอ.ทัณฑสถานหญิงกลางระบุว่า จากที่เมื่อวันที่ สิบแปด ช่วงประมาณทุ่มกว่า ได้รับตัวพิงกี้และแม่ ก็ได้มีการตรวจโควิดแก่ทั้งคู่ พบว่าผลเป็นลบ รวมถึงจำเลยผู้หญิงอีก สาม รายเช่นเดียวกัน จึงนำตัวทั้งหมดไปห้องเก็บตัวของที่แรกรับ โดยที่ทั้งหมดยังคงมีสุขภาพแข็งแรงดี สำหรับพิงกี้และแม่นั้นไม่พบความผิดปกติจนน่าสังเกตอยู่ในภาวะปกติดี ไม่มีความเครียดหรือใบหน้าเศร้าหมองแต่อย่างใด ส่วนทางทนายความเบื้องต้นยังไม่ได้มีการติดต่อเข้ามา โดยเปิดอายุจริงแม่พิงกี้สาวิกา โดยทางด้านแม่อ้อยสริญญาชัยเดช อายุ หกสิบสาม ปี ซึ่งทำเอาหลายๆคนเห็นใจที่อายุขนาดนี้แล้ว แต่ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ